สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Roblox ในแบบ Anime Adventure นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นตัวมันชื่อว่าอะไร Yoshina นะครับ ในเรื่องไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมา เอ้ยยังไม่ได้ อีโว ดีเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผม อีโว แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบไม่ อีโว ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ แบบไม่ อีโว ผมเห็นเขาบอกว่าถ้า อีโว เนี่ยมันจะติดสถานะ slow นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้ายังไม่ อีโว เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็วิธี อีโว เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ เรามาที่ อีโว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้ก่อน ปึ๊บถอดแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าใช้ของอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกผมค่อยลงไปเฉยนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อ๋อ มันจะใช้เป็นผลไม้ทั้งหมดเลย มันใช้เป็นสีเหลือง สามสิบห้า อัน สีฟ้า สิบ อันนะครับ แล้วก็สีสีแดง สีแดง แปด อันนะครับ แล้วก็สีชมพู สิบ อันนะครับ แล้วก็สีสายรุ้ง สาม อันนะครับ สาม อันหรือเปล่า น่าจะ สาม อันนะครับ แล้วก็ถ้าเรา อีโว เราต้องฆ่าครบ เอ่อ สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ ถึงจะ อีโว ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีของแบบเมื่อกี้ครบด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนมันจะตีเป็นเวทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตีเป็น secondary น่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะติด อีโว เอ้ย ติด slow หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอไปลองในเกมพร้อมท่านผู้ชมเลยแล้วกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้า อีโว เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเอามาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มตังอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางเลยแล้วกันนะครับ มาขั้นแรกมันจะเป็น อืม เป็น เป็นเส้นนะครับ เป็นแบบเป็นเส้นๆ แล้วก็เป็นทรงกลวยนะครับ เอ้ย โอ้ย มาขั้นแรกมันติด slow เลยเหรอเนี่ย มันติด มันตีบินไหมอะตัวเนี้ย ผมไม่น่าไม่มั่นใจนะครับ แต่วางพื้นนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะตีบินหรือเปล่านะครับ แต่ว่าใช้อัพขั้นแรกเนี่ย ใช้ตังสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ระยะเป็น สิบแปดจุดหก นะครับ damage เป็น เจ็ดจุดหก เอ้ย ไม่ใช่ damage ดิ เขาเรียกว่า อืม ระยะเวลาการตีนะครับ เป็น เจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ส่วนโจมตีเป็น damage แปดร้อยสาม นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นตีรัดแล้วกันนะครับ ปึ๊บ แล้ววงก็กว้างขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังสามพันนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็โจมตีเป็น เจ็ดจุดหก วิ เอ้ย เจ็ดจุดหนึ่ง วินะครับ damage เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้า นะครับ ข้าง เอ้ย มีอะไร skill ใหม่ Ice Tornado เอ้ย ไม่น่าจะ น่าจะเป็นแบบเป็น เป็นทรงกลมหรือเปล่า น่าจะเป็นแบบกลมนะครับ damage เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ระยะเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ผมกดอัพไปเลยนะครับ ปึ๊บ ว่าแต่วงมันก็กว้างอยู่นะเนี่ย แล้วก็เป็นตัว slow ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่ามันตีกี่ฮิตนะครับตัวนี้ แต่น่าจะฮิตเดียวนะครับเนี่ย น่าจะแค่ อ๋อ ฮิตเดียว น่าจะแค่ฮิตเดียวนะครับ แล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์ห้าพันนะครับ ปึ๊บ ผมขอดู skill ก่อน เวลาเขาโจมตีเป็นยังไง ผมไม่มั่นใจว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ ไอตัวนี้ชื่อ Yoshina อะไรเนี่ยนะครับ อ๋อมันก็เป็นการแบบเสกเอ่อทอร์นาโดไปตรงนั้นเลยนะครับ เป็นทอร์นาโดน้ำแข็งนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ระยะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ โจมตีเป็น หกจุดหก วินะครับ damage เป็น สามพันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมกด up เลยนะครับ ปึ๊บ วงวงมันกว้างขึ้นเรื่อยๆเลย อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์ เก้าพัน นะครับ ระยะเป็น ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ โจมตี damage เป็น สี่พันสิบเก้า นะครับ ปึ๊บ อ้าว ตันแล้วเหรอ มีแค่ หก ขั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีอัปเกรดท่าใหม่ก็เป็นเพิ่มมาท่าเดียวนะครับ เป็นท่าไอทอร์นาโดนะครับ นี่นี่ดูนะครับ อาจจะยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ damage ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าผม อีโวแล้วแล้วก็เป็นเวลร้อยเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยโอ้ทอร์นาโดเขายังสวยอะตัวเนี้ย ขนาดไม่ อีโวก็เออเขาเรียกว่าอะไร slow ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเรา อีโวเห็นเมื่อกี้เหมือนบอกว่ามันจะเป็นแบบเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูมันตีแอร์ไหม ไม่น่าตีหรือเปล่านะครับ ปรับเป็น ถ้าสมมุติเรา อีโวแล้วนะจะบวก damage เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ มันไม่ตีแอร์นะครับ ตัวนี้ตีแอร์ไม่ได้นะครับ จะบวก damage เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าถ้าเรา อีโวแล้วเนี่ย มันจะแรงหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะแรงนะครับ ถ้าเวลร้อยด้วย โห แค่ขั้นแรก damage มันก็ สี่พัน แล้วอะแล้วถ้าเรา อีโวบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่ากี่พัน หมื่นสองหรือเปล่านะครับ ถ้าเราอัพเต็มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปหน้าเกมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ น่าจะเอาไว้ support หรือเปล่านะครับ แบบเอาไว้ช่วยเหลือประมาณนั้นนะครับ แต่มัน อีโว เอ้ย มันแบบมัน slow ช้านะครับ ประมาณ สาม วิ แล้วคาตาคุริกี่วิ เดี๋ยวขอลองก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ น่าจะ คาตาคุริน่าจะช้ากว่านิดนึงครับ นิดนึง หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจแต่คิดว่าคาตาคุริน่าจะช้ากว่านิดนึงนะครับ แบบน่าจะ slow นานกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปหน้าเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมตัดมาหน้าเกมแล้วนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเก่งนะครับ ถ้าสมมติมันเวลร้อยแล้วก็มันติด slow ด้วยเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเวลร้อยเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ ถ้า อีโวแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรา อีโวเนี่ย damage มันจะเป็นมันจะบวกขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมจะกดไป อีโวทำไม มันจะ อืม บอกไงเนี่ย มันจะ อีโว มัน เอ้ย มันจะ ติด slow ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ก็ไม่ต้อง อีโว ก็ติด slow ดีเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าถ้า อีโว ก็อาจจะแบบ damage แรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยนะครับ ชื่ออะไร Z K L Q ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ พอมันอัพมันจะเป็นสปิริตเหรอ แต่ damage แรงขึ้นแน่นอนอะเพราะว่าแค่แบบไม่ อีโว ไม่หนึ่ง damage ก็ สี่พัน แล้วนะครับ ผมคิดว่าก็เยอะนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเก่งหรือเปล่า แต่มันเป็นตัว น่าจะเป็นตัว support นี่แหละนะครับ แล้วก็ตีแบบ slow ด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ ลองไปเอาไปใช้ดูได้นะครับ ว่ามันจะดีหรือไม่ดีสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าผม อีโว ได้แล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาทำให้ท่านผู้ชมแล้วก็มาเล่นพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ